กับผู้ชนะของคู่นี้ครับมนต์สวรรค์หมอก muaythai หรือว่ามนต์สวรรค์ลูกคลองจันทร์นะครับกับกวางทองน้อยหนุ่มบางกระดี เอาละครับแข้งขวานำทางแม่มาแล้วครับหมัด 1-2 ของมนต์สวรรค์เจอแข้งขวาของน้ำตาลเอหรือว่ากวางทองน้อยครับ
หมดเลยครับโอ้ยเอาเลยครับแข้งขวาแข้งขวา
นี่เลยครับ เริ่มหมอกมาแล้วครับ
เลยครับ หัวด้วยแข้งขวาแข้งขวาแข้งขวาโอ้ยครับซัดเข้าไปอีกทีหนึ่งเตะไปที่ต้นแขนครับให้ล้าครับ
มาแล้วครับ แข้งขวา โอ้มาอีกแล้วครับ คือเตะ ให้ล้าครับ
โอ้ย
โอ้ย
เจอฮุกขวาครับ
นี่ครับหนักจริงครับโอ้ยแข่งกับหมัดแลกกันแล้ว
โอ้โหแน่ไปอีกแล้วครับบริเวณลำตัวดอกที่สอง โอ้ย
หัวด้วยแข้งขวามาแล้วครับหมัด 1-2
พยายามจะดึงหลบตบด้วยฮุกขวาเติมด้วยซ้ายตรง หลอกเจอบวกเลยครับ โอ้เอาเลยครับไม่กลัวครับน้องไม่กลัวครับ
โอ้หลานไม่กลัวครับ นะผมให้นะแค่ยกครึ่งมาอีกแล้วครับแข้งขวาแข้งขวาดอกที่สองอย่ามาวางแข้งขวาอีกแล้วครับโอ้ยเจอซ้ายสวน
พยายามจะใช้เตะขวาต่อยขวาครับ พยายามจะตบด้วยขวาแข้งขวาแล้วนี่ครับเตะแล้วต่อยเลยครับเอาเลยครับมนต์สวรรค์บวก
โอ้ยอย่ามาแลกหมัดนะครับแลกหมัดนี่เข้าทางมนต์สวรรค์แล้วครับ น้ำตาลเอเบียดเข้ามานี่ครับ วางแล้ว หมดยกครับ
โอ้ครบ3ยกครับแม่รุ่นน้องก้มกราบรุ่นพี่ครับ
And the winner is Blue Corner กวางทองน้อยหนุ่มบางกระดี่จากจังหวัดหนองบัวลำพู